ต่อที่ทันเกมกับคุณประภาพรนะคะ จะมาติดตามปัญหาเกมตกค้างของยามาฮ่าลีกวันนะคะที่สุโขทัยและนครปฐมนั้นจะต้องลงเจอกัน แต่ว่าทั้งสองทีมก็บอกว่าจะไม่ขอแข่งตามที่ PL กำหนดไว้นะคะ
ค่ะมีโปรแกรมให้แข่งแต่ไม่แข่งนะคะ <laughs> วันนี้ทางบอร์ด TPL นะคะก็บอกว่าจะต้องมีการตัดสินประเด็นนี้อย่างเร่งด่วนเลยนะคะ นอกจากเมื่อวานนี้ทาง D2 ทางลีกภูมิภาคจะไม่ยอมแข่งขันหลายคู่แล้วนะคะมีเพียงแค่
เรื่องเยอะมาก
11 คู่เท่านั้นที่แข่งขันนะคะนครปฐมกับสุโขทัยก็ทำหนังสือยืนยันกับ TPL นะคะว่าจะไม่ขอแข่งขันในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ตามที่ TPL กำหนดค่ะ เหตุผลที่นครปฐมให้เหตุผลนะคะที่ทำหนังสือมาจากนายพานุวัฒน์สะสมทรัพย์ประธานสโมสรนครปฐม โดยไม่ขอแข่งนัดตกค้างกับสุโขทัยวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่สนาม SCG Stadium เพราะว่ารอคำสั่งของศาลปกครองกลางที่นครปฐมไปยื่นฟ้องและยังไม่มีคำพิพากษานะคะ ก่อนหน้านี้สุโขทัยก็ยื่นให้ศาลคุ้มครองเกมวันที่ 18 พฤศจิกายนปีที่แล้วและให้ศาล คุ้มครองด้วยนะคะแต่ว่า TPL ก็อุทธรณ์ผ่านศาลจึงให้กลับมาแข่งขันตามกำหนดของ TPL นะคะ ไม่น้อยหน้ากันกับนครปฐมค่ะสุโขทัยทำหนังสือมาวันเดียวกันเลยวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะขอเลื่อนการแข่งขันออกไปวันที่ 10 กุมภาพันธ์จะขอเลื่อนไป1สัปดาห์เพราะว่ามีนักเตะ2คนต่างชาติลงทะเบียนไม่ทันแต่ TPL ยืนยันแล้วนะคะว่าตอนนี้ลงทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วก็ขอให้กลับมาแข่งขันกันเถอะค่ะแม้ทั้งสองสโมสรจะทำหนังสือมา
ว่าเขาดำเนินการหรือว่าเขาใช้วิธีการ
ถึง TPL นะคะและ TPL เองก็ยืนยันว่ายังไงก็ต้องแข่งตามกำหนดวันที่
ที่ ให้แล้วลดลงไปหนึ่งส่วนนะ
10 กุมภาพันธ์เพราะทั้งการถ่ายทอดสดกรรมการเตรียมไว้พร้อมหมดแล้วค่ะ
สมมติว่าให้ทีมรองก็พี่ไม่รู้เลยอยู่ที่พี่ D2 นี่ก็ค่ากรรมการ
ถ้าเกิดการเลื่อนอย่างนี้เนี่ยโดยถ้าจะเลื่อนต่อไปเนี่ยมันจะมีปัญหาและอุปสรรคในการบริหารจัดการมาก เพราะว่า เราจะต้องกำหนด แผนการแข่งขันไว้ล่วงหน้าในการถ่ายทอดในวันที่ 10 ที่จะถึงนี้ นะครับจะมีการถ่ายทอดที่ True แล้วก็เกี่ยวกับกรรมการเกาหลีเนี่ยก็มาแล้ว สนามแข่งขันก็จ่ายตังไปหมดแล้ว ผู้ควบคุมการแข่งขันหรือ Match Commissioner ก็พร้อมทุกอย่างแล้วแต่เพียงแต่ว่าเหตุผลที่ โดยอ้างมาตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยคงต้องขอมติบอร์ดอีกทีนะฮะว่า คงจะต้องให้การแข่งขันเนี่ย ในเวลา ที่เรากำหนดไว้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไม่ได้
ตามกฎของ TPL ทีมใดไม่มาแข่งขันก็จะถูกปรับแพ้ทันทีนะคะเหตุผลที่ TPL กำหนดให้แข่งวันพุธนี้เพื่อให้เหลือเวลาในการตรวจสอบ club licensing ทีมอันดับที่ 3 ที่จะได้เลื่อนชั้นไปเล่นโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนั่นเองค่ะ